ทั้งนี้และทั้งนั้นจะจะควบคุมด้วยระบบกล่อง อี ซี ยู นะครับ
อืม
คำว่ากล่อง อี ซี ยู เนี่ยเปรียบเสมือนเป็นหน่วยความจำของเครื่องยนต์เปรียบเปรียบเสมือนเป็นสมองนะครับท่านผู้ชมเปรียบเสมือนเป็นเป็นสมองที่เขาตั้งโปรแกรมเอาไว้ว่าเครื่องยนต์ตัวนี้
ค่ะ
จะทำอะไรที่กี่พันรอบ สามพัน รอบ แล้วว่าจะสตาร์ทติดตรงกี่พันรอบอะไรคือหมวดความจำต่างๆเนี่ยจะถูกอยู่ในถูกตั้งอยู่ในกล่อง อี ซี ยู แล้วก็
อืม
เป็นไปตามรูปแบบของบริษัทผู้ผลิต
ค่ะ
นั้นๆนะครับที่จะดีไซน์ออกมานะครับแล้วก็ตั้งโหมดอะไรต่างๆให้ให้ตัวกล่อง อี ซี ยู เนี่ยเป็นเป็นหน่วยความจำนะครับกล่อง
อืม
อี ซี ยู เนี่ยบางยี่ห้อก็ควบคุมเฉพาะเครื่องยนต์อย่างเดียว
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีแล้วก็มีกล่อง อี ซี ยู สำหรับควบคุมเกียร์อีกลูกหนึ่งก็เท่ากับมีสองลูกนะครับบางยี่ห้อก็กล่อง
ค่ะ
อี ซี ยู ลูกเดียว
อืม
ควบคุมทั้งเครื่องและเกียร์อยู่ด้วยกัน
อืม
นะครับก็ก็แตกต่างแล้วแต่บริษัทผู้ผลิตจะผลิตออกมานะครับ
ค่ะ ฟังดูเหมือนว่าความล้ำสมัยหรือว่าพัฒนาการของเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยมาสู่ระบบหัวฉีดเนี่ยจะมีจะมีข้อดีกว่าคาร์บูเรเตอร์หลายๆด้านหรือว่าเกือบจะทุกด้านเลย
ครับ คือคือที่จริงแล้วเนี่ยระบบหัวฉีดเนี่ยดีกว่าระบบคาร์บูเรเตอร์ในทุกๆด้าน
อืม อืม
นะครับถือว่าเป็นการวิวัฒนาการ
ค่ะ ค่ะ
ใหม่สุด
ค่ะ
นะครับ
แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นสำหรับเครื่องคาร์บูเรเตอร์หรือว่าเครื่องแบบหัวฉีดนี่มีอะไรบ้างคะ
คือเครื่องคาร์บูเรเตอร์ใช่ไหมครับก็อย่างที่ท่านผู้ชม ประสบมานะครับทั้งในอดีตตั้งแต่ครั้งปู่ย่าตายายครั้งรุ่นพ่อรุ่นแม่เรานะครับก็จะสังเกตดูนะครับว่าสมัยก่อนเนี่ยจะมีรถเก่าๆจอดตายอยู่ตามข้างทางเยอะแยะนะครับควันขึ้นบ้างน้ำเดือดเครื่องฮีทอะไรต่างๆนะครับปัญหาเยอะแยะเลยเครื่องรุ่นเก่าๆนะครับอย่างที่ผมเรียนข้างต้นนะครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องวิวัฒนาการขึ้นมาเรื่อยๆนะครับคือรถเก่าเนี่ยยังไงก็เก่าอยู่วันยังค่ำ
อืม ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ ทีนี้รถคาร์บูเรเตอร์เนี่ยก็จะจุกจิกแล้วก็ ค่อนข้างที่จะวุ่นวายนะครับแล้วก็ไอ้ค่าความเสถียรเนี่ยที่จะให้มันอยู่นิ่งให้มันหยุดนิ่งเนี่ยมันก็ไม่ค่อยจะได้นะครับเพราะที่จริงแล้วจะเราจะไปโทษระบบก็ไม่ได้ที่จริงมันเกิดขึ้นจากความชราภาพของระบบเครื่องยนต์นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ทีนี้ทำไมหัวฉีดเนี่ยมันจะมีค่าความเสถียรสูงก็คือมันจะไม่ค่อยจุกจิกวุ่นวายอะไรเท่าไหร่เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยถูกตั้งอยู่ในกล่อง
อืม
อี ซี ยู หมดแล้ว
ค่ะ
นะครับคือมีคนมานั่งจำให้ให้ท่านผู้ชมไม่ต้องมานั่งปรับแต่งอะไรกันบ่อยๆด้วยเทคโนโลยี
ด้วยเทคโนโลยีเนี่ยสามารถอำนวยความสะดวกให้ได้เลย
ถูกต้องครับด้วยเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยจะถูกควบคุมอยู่ในกล่องเอ่อกล่องปีเนียมลูกไม่ค่อยโตสักเท่าไหร่นะครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบกล่อง อี ซี ยู เนี่ย ถ้ามีปัญหานะครับคือถ้ามีปัญหาเนี่ยก็มียาวเลยถ้าไม่มีก็ไม่มีเลยก็คือยาวเลยไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องไปแตะต้องอะไรทั้งสิ้น
อืม ค่ะ
นะครับ
มีจุดไหนบ้างไหมคะที่ต้องระวังเป็นพิเศษสำหรับเครื่องยนต์เบนซิน
คือ นะครับรถเครื่องยนต์เบนซินในปัจจุบันเนี่ย ถ้าเราพูดถึงเรื่องรถที่เป็นระบบหัวฉีดนะครับ
อื
ก็ไม่ต้องดูแลอะไรกันมากมายนะครับขอให้ปฏิบัติตามคู่มือของบริษัทผู้ผลิตรถนั้นๆที่เขากำหนดให้ท่านผู้ชมทำนะครับเช่นถ่ายน้ำมันเครื่องตามกำหนดถ่ายน้ำมันเกียร์ตามกำหนดนะครับไส้กรองอากาศไส้กรองเบนซินนะครับแล้วท่านผู้ชมก็คอยสังเกตดูว่าเครื่องยนต์รถที่ท่านผู้ชมขับอยู่ทุกวันเนี่ยท่านผู้ชมจะทราบใช่ไหมครับว่าสมรรถนะเนี่ยอัตราในการเร่งที่เท้าของท่านผู้ชมไปเหยียบเนี่ยจะทราบใช่ไหมครับว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ลักษณะการเร่งรอบเนี่ยนะครับเขาจะตามเท้าเราดีไหมเขาจะตอบสนองเท้าเราดีไหมนะครับเราไป
อื ม
เข้าเกียร์ไดแล้วเนี่ยรถออกตัวดีอะไรดีแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเนี่ยมีความผิดปกติเนี่ยนะครับก็อย่าเพิ่งไปมุ่งประเด็นที่ระบบกล่อง อี ซี ยู หรือระบบหัวฉีดนะครับ
ค่ะ
ยังไงก็ดูระบบการส่งน้ำมันระบบส่งน้ำมันก่อนหรือถ้าเกิดว่ามันยุ่งวุ่นวายมากจนไม่สามารถจะแก้ไขได้ก็อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยแนะนำเนี่ยเอารถเข้าศูนย์ดีกว่านะครับเพราะศูนย์เดี๋ยวนี้จะมี
ค่ะ อืม
scan tool มีเครื่องมือ handheld อะไรต่างๆนะครับระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยช่วยตรวจจับนะครับความผิดปกติเขาก็ตรวจจับเพราะว่าเขามีกล่อง
ค่ะ
อี ซี ยู อยู่แล้วใช่ไหมครับเขามีหน่วยความจำอยู่ในรถเราอยู่แล้วเขาก็มีเครื่องมือที่จะมาควบคุมแล้วก็ตรวจสอบได้ได้เร็วและละเอียดอ่อนแล้วก็ถูกต้องกว่า
ค่ะ
เอ่อเราจะไปซ่อมกันแบบสมัยก่อนไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วค่ะ
เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนเกือบทั้งคันแล้วยังไม่เสร็จยังไม่จบเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เอ่อ มันแล้วแล้วค่าใช้จ่ายในศูนย์เนี่ยนะครับผมว่าเดี๋ยวนี้มันก็ไม่ใช่ว่ารุนแรงอะไรมากมายเพราะศูนย์ก็โดนเยอะนะครับ
อืม ค่ะ
เรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าถ้ามีปัญหาอะไรหนักหนาเกี่ยวกับระบบไฟในรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นดีเซลหรือเบนซินเนี่ยพยายามเข้าศูนย์ก่อน
อืม
อย่างน้อยที่สุดให้เขาตรวจเช็คก่อนใช่ไหมครับเราจะซ่อมจะเปลี่ยนเนี่ยมันเรื่องของเรา
ค่ะค่ะ ก็ค่อยว่ากันทีหลังก็ได้
เออคุณต้องแจ้งผมก่อนไม่ใช่คุณเอาเข้าไปแล้วคุณก็เปลี่ยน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 นะฮะอย่างน้อยสุดเรารู้ปัญหาใช่ไหมครับว่ารถเราเสียตรงไหน
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ เอ๊ะ อย่างนี้เนี่ยถ้าหากว่าบางคนเนี่ยอาจจะละเลยปล่อยให้เครื่องยนต์เนี่ยไม่ฟิต เครื่องยนต์หลวมเนี่ยมันจะมีผลยังไงต่อรถยนต์บ้างคะ
เอออย่างนี้ก็เข้าประเด็นรถควันขาว
รถควันขาวปกติเคยได้ยินเฉพาะรถควันดำ
ใช่ไหมครับ อ่าครับรถควันขาวก็คือรถควันดำก็หมายถึงเครื่องยนต์ดีเซล
อื
นะครับเอ่อเครื่องยนต์ดีเซลที่ควันดำก็เกิดจากความผิดปกติของระบบเครื่องยนต์หรือระบบปั๊มหรือระบบไดเรกอะไรต่างๆนะครับก็คืออันนั้นเครื่องยนต์ดีเซล
ม อืม ค่ะ ค่ะ
ที่เจ้าหน้าที่กรมการขนส่งทางบกและเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาตรวจจับ
ตรวจจับ <laughs> ค่ะ
นะฮะก็คือควันดำ
อ๋อควันควันขาวนี่ก็เป็นปัญหาสำหรับเครื่องยนต์เบนซินเหมือนกัน
นะครับ ควันขาวเนี่ย ควันขาวเนี่ยน่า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 จะเป็นปัญหาของเครื่องยนต์เบนซิน
อืม
โดยตรงเลยนะครับควันขาวเอ่อรถเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยที่มีควันขาวเนี่ยเกิดจากความผิดปกติแน่นอนนะครับ
ค่ะ อืม
คือรถใหม่ๆเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรก็สักประมาณ สามสี่ ปีให้หลังหรือสี่คือหรือว่ามากกว่านั้นนะครับก็จะเริ่มมีปัญหาแล้วอย่างที่เจอแล้วก็พบกันบ่อยๆนะครับพวกระบบซีลไกด์วาล์วนะครับหรือซีลก้านวาล์วนะครับสาเหตุที่เป็นเนี่ยนะครับก็อาจจะเกิดจากเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานอันนั้นอันนั้นไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาก็เขาก็ต้องเป็นไปตามอายุของเขานะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เกิดขึ้นจากการปรับแต่งเครื่องยนต์
ค่ะ
ให้มี ให้มีสมรรถนะสูงขึ้นนะครับหรือว่าให้แรงขึ้น
อืม
ก็พวกน้องๆทั้งหลายที่ชอบแรง
ค่ะ
นะครับก็เท่ากับว่าทำให้เครื่องยนต์เนี่ยมันรอบจัดขึ้นให้มันแรงขึ้นแต่ว่ามันไปเพิ่มภาระให้ระบบวาล์วให้ระบบซีลวาล์วทำงานหนักขึ้นระบบซีลวาล์วคือคือซีลวาล์วเนี่ยเขาถูกกำหนดมาว่าให้ใช้กี่แสนโลกี่แสนโลเนี่ยแล้วถ้าเกิดน้องๆเนี่ยไปทำให้มันแรงขึ้นทำให้มันใช้งานโหลดขึ้นอายุการใช้งานก็ย่อมสั้นลง
อืม อืม
นะครับแล้วก็เกิดจากการสะสมความร้อนนะครับแล้วก็การถ่ายเทความร้อนที่ไม่เอ่อที่ไม่พอดีนะครับก็นี้อันนี้ก็สืบเนื่องมาจากเรื่องระบบหล่อเย็น
ค่ะ อืม
นะครับถ้าเกิดปล่อยให้เครื่องยนต์ฮีทบ่อยๆเครื่องยนต์ร้อนบ่อยๆซีลยางนะครับมันก็ทนไม่ไหวมันก็ชำรุดถ้าซีลยางเนี่ยตัวตัวซีลไกด์วาล์วเนี่ยนะครับหรือซีลก้านวาล์วเนี่ยถ้าชำรุดหรือเสื่อมเนี่ยน้ำมันเครื่องก็จะรั่วลงหัวสูบ
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับน้ำมันเครื่องเนี่ยมันก็จะเข้าไปในห้องระเบิดเสร็จแล้วก็จะเกิดควันขาวไปออกถ้อยเสียนะครับอันนี้สาเหตุหนึ่งหนึ่งสาเหตุหนึ่งที่พบกันบ่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็สาเหตุที่สองเนี่ยก็คือเกิดจากแหวน ลูกสูบชำรุด
อืม
นะครับแหวนอาจจะหักนะครับลูกสูบเนี่ยอาจจะชำรุดก็มีปัญหาแตกร้าวมีรอยขีดข่วนเยอะมีร่องมีรอยทำให้น้ำมันรั่วนะครับ
อืม
ทำให้น้ำมันรั่วขึ้นไปบริเวณหัวสูบก็เป็นสาเหตุทำให้เกิดควันขาวออกถ้อยเสียได้เหมือนกัน
ค่ะ
ตัวแหวนกับตัวลูกสูบนะครับ
ค่ะ
หรือประเด็นสุดท้ายที่เจอกันบ่อยๆรถไม่มีเทอร์โบ ครับอยากใส่เทอร์โบ
อ๋อ ไปติดเพิ่ม
ไปติดเพิ่มนะครับแปลงเข้าไปใส่เข้าไปนะครับ
ค่ะ อืม
ก็คือใส่เทอร์โบเข้าไปเสร็จแล้วเทอร์โบเนี่ยคือถ้ามาจากบริษัทผู้ผลิตมาพร้อมเครื่องยนต์นะครับก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรเพราะเขาจะถูกถูกออกแบบมาทั้งภายในเครื่องยนต์และและข้างนอกของเครื่องยนต์เนี่ยอุปกรณ์ที่มาด้วยกันเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องและก็พอเหมาะกันพอเหมาะพอดีกันนะครับแต่ถ้าเกิดเราไปแปลงเทอร์โบใส่เนี่ยนะครับถ้าเราไปเจอช่างที่เขามีความรู้
ค่ะ
ที่สามารถที่จะกำหนดกฎเกณฑ์ limit ของเทอร์โบเนี่ยแรงอัดเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ให้มันเหมาะสมกับเครื่องยนต์
อืม
ก็ก็ก็ไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับแล้วเครื่องยนต์เนี่ยที่ท่านผู้ชมไปติดเทอร์โบเนี่ยผมถามตรงๆเลยว่าข้างในเนี่ยเขาดีไซน์มาให้ใส่เทอร์โบหรือเปล่า
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแรงต้านแรงบิดหรือว่าแรงอัดด้านในเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันรับไม่ไหวนะครับแล้วสาเหตุที่ก่อให้เกิดควันขาวสำหรับเรื่องเทอร์โบเนี่ยคือเทอร์โบเนี่ยจะต้องมีน้ำมันเครื่องเนี่ยไปเลี้ยงนะครับและแกนเทอร์โบเนี่ยแกนเทอร์โบเนี่ยเขาก็จะมีกำลังอัดกำลังอัดสูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นสาเหตุทำให้
ค่ะ
ซีลยางของแกนเทอร์โบเนี่ยนะครับจะชำรุดทำให้น้ำมันเครื่องเนี่ยรั่วอีกเหมือนกันนะครับก็วิ่งกลับเข้าหัวสูบอีกเหมือนกันก็เป็นสาเหตุทำให้ควันขาวได้
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ประการสุดท้ายก็เกิดขึ้นจาก ความผิดปกติในเรื่องการผสมเชื้อเพลิงกับอากาศ ถ้าเป็นรถคาร์บูเรเตอร์ก็คือคาร์บูเรเตอร์ถ้าเป็นรถหัวฉีดก็น่าจะเป็นจากระบบ กล่อง อี ซี ยู เป็นตัวกำหนดในการสั่งจ่ายเชื้อเพลิงเข้าห้องระเบิดเอง
อืม ค่ะ พูดอย่างนี้แสดงว่า ควันเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นควันขาวหรือว่าควันดำก็เป็นดัชนีชี้วัดว่าสภาพเครื่องยนต์ของรถยนต์ของคุณผู้ชมนั้นอยู่ในสภาพแบบไหนนะคะยังไงก็ต้องตรวจสอบกันให้ดี
ครับ
ถ้าหากว่าเมื่อเช้าเนี่ยนะคะหรือว่าเมื่อกลางวันเนี่ยสตาร์ทรถแล้วรู้สึกว่ามีควันเยอะผิดปกติออกมา หรือว่ามีควันออกมาเนี่ยยังไงก็สามารถโทรปรึกษาได้
ได้เลยครับท่านผู้ชมที่จริงแล้วควันรถของเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยจะไม่ดำออกมาเหมือนกับเครื่องยนต์ดีเซลถูกไหมครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็จะไม่ขาวจนมองเห็นชัดเจน
ค่ะ
นะครับคือเช้าๆเนี่ยอาจจะมีควันขาวบ้างเป็นเรื่องธรรมดามีหยดน้ำไหลไปท่อไอเสียบ้างเป็นของธรรมดา
อันนี้ก็พอได้อยู่ค่ะ
อันนี้พอได้อยู่แต่ว่าเป็นแค่ระยะเดียวนะครับไม่ใช่เป็นทั้งวัน นะฮะถ้าเป็นทั้งวันเนี่ยน้ำหยดทั้งวันเนี่ยแสดงว่าระบบหล่อเย็นเนี่ยหรือว่าเกณฑ์ฝาสูบเนี่ยแตกนะครับแล้วถ้าขาวทั้งวันก็อย่างที่ผมเรียนข้างต้นนะให้ผู้ชมท่านผู้ชมทราบ
<laughs> ค่ะ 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 เอาละ
นะครับ